แจ้งข่าวดีและดีมากค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลเตรียมช่วยเหลือผู้พิการกว่า 77 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ พร้อมกับเดินหน้าในการช่วยเหลือให้ได้รับค่าตอบแทนจากทางภาครัฐ ในส่วนของ 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการดูแลคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ หวังสร้างสังคมให้เป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ในการช่วยเหลือเยียวยาดูแลผู้พิการให้ได้รับสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่ากลุ่มเปราะบางผู้พิการนะคะคุณผู้ชมได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้ว หรือว่าบางท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ซึ่งในการรับเงินครั้งนี้นะคะ สามารถใช้จ่ายรูดซื้อสินค้าได้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ซึ่งวันนี้ Esan Zap ก็นำข่าวดีสำหรับผู้พิการมาฝากทั่วประเทศ 77 จังหวัดค่ะ รัฐบาลเดินหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชม ตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในส่วนของช่วยเหลือผู้พิการ ครบที่เดียวจบใน 77 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ พร้อมกับในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยานะคะ ให้ความช่วยเหลือจะได้รับค่าตอบแทนจากทางภาครัฐ เช่น ค่าใช้จ่ายดูแล 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าอุปโภคบริโภค แล้วก็ค่าอุปกรณ์เป็นต้นค่ะและก็มีการติดตามดูแลทุกเดือนค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันค่ะ ซึ่งข่าวดีในวันนี้ถูกเปิดเผยจากเพจของคุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยถึงพม.ค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เดินหน้าดูแลผู้พิการตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตั้งเป้าปี 2565 นะคะ ปีแห่งการปฏิรูปด้านคนพิการ จัดครอบครัวอุปการะดูแลผู้พิการขาดแคลนผู้ดูแลพบมากขึ้นจากเหตุโควิดค่ะ ซึ่งนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยว่า นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รายงานต่อนายกรัฐมนตรีถึงการขับเคลื่อนการดูแลคนพิการ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของทางรัฐบาล โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้ตั้งเป้าปี 2565 นี้เป็นปีแห่งการปฏิรูปงานด้านคนพิการ ตั้งแต่การค้นหาผู้พิการเชิงรุกตามชุมชน นำผู้ตกหล่นมาขึ้นทะเบียนผู้พิการ ให้ได้รับสิทธิสวัสดิการในการคุ้มครองต่างๆ พร้อมทั้งขยายพื้นที่โรงพยาบาลในการตรวจรับรอง และก็ออกบัตรผู้พิการจบครบในที่เดียว 77 จังหวัดทั่วประเทศ ภายในเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะพร้อมทั้งนี้นะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.จะมุ่งฝึกอาชีพใหม่ให้กับคนที่อยู่ในส่วนของผู้พิการค่ะ ให้มีอาชีพที่ยั่งยืนในการเลี้ยงชีพของตัวเองได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับการดูแลคนที่ขาดคนดูแลในเรื่องของผู้พิการเนื่องด้วยว่าผู้ดูแลเสียชีวิต แล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 พบว่ามีผู้ดูแลผู้พิการเสียชีวิตจำนวนมาก ส่งผลให้ผู้พิการเดือดร้อนมากนะคะ ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้เริ่มโครงการจัดหาครอบครัวอุปการะ เพื่อเป็นครอบครัวทดแทนให้ช่วยเหลือผู้พิการที่ไม่มีใครดูแล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในชุมชนที่คุ้นเคย ทั้งนี้จะทดลองทำในคนพิการที่ไม่มีผู้ดูแล หรือว่าเด็กผู้พิการในสถานสงเคราะห์ที่ไม่สามารถตามหาพ่อแม่เจอแล้วนะคะ ประมาณกว่า 100 คน ขณะนี้ครอบครัวอุปการะจะได้รับเงินทดแทนจากทางภาครัฐ แล้วก็เงินดูแล 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าอุปโภคบริโภค แล้วก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆเป็นต้น และก็มีการติดตามทุกเดือนด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังให้ความสำคัญในการดูแลคนไทยทุกคน โดยหวังว่าจะสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่น่าอยู่แล้วก็ได้รับโอกาส โดยเฉพาะผู้พิการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆ แล้วก็ได้รับการพัฒนาอย่างมีศักยภาพค่ะโดยหากพบเห็นผู้ที่เดือดร้อนมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถแจ้งไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าโทรแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากเพจของคุณรัชดาธนาเลเล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ